ภาพล่าสุดน้องเคอิโงะเด็กน้อยตามหาพ่อปัจจุบันเป็นซากุระโตแล้วสวยมาก เชื่อว่าต้องมีหลายคนจำกันได้สำหรับเรื่องราวของน้องเคอิโงะ ซาโตะเด็กชายวัย 9 ขวบชาวพิจิตรประกาศตามหาพ่อชาวญี่ปุ่นที่พลัดพรากกันจนกลายเป็นข่าวโด่งดังเมื่อประมาณ 10 ปีก่อน ซึ่งล่าสุดกลายเป็นที่ฮือฮาอีกครั้ง เมื่อโลกออนไลน์ต่างแชร์ภาพปัจจุบันจากเด็กน้อยในวันนั้นสู่สาวงามในวันนี้ ซึ่งเธอมาพร้อมกับชื่อใหม่ว่าซากุระ ซาโตะโดยปัจจุบันน้องซากุระ ซาโตะโตเป็นสาววัย 21 ปี เข้าเรียนในคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆ มีความสวยหวานละมุน แฝงไปด้วยความแซ่บเบาๆ เรียกว่าลืมลุคเก่าๆไปได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ